สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ครับ 7:49 น.ครับ อ่านหนังสือพิมพ์มติชนข่าวมติชนสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมติชนครับ ยามเช้าครับก่อนไปสอนหนังสือนะครับ มติชนครับสแกนดูก่อนสแกนดูก่อนสแกนดูก่อนนะครับสแกนดูก่อน โอเคเริ่มจากข่าวใหญ่ก่อนเลยครับส.ศิวรักษ์โผล่ราษฎรคว้าไมค์ไล่บิ๊กตู่ปาบึ้มยิงสนั่นม็อบโอ้โหถือว่าข่าวเร็วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานหลังจากเลิกชุมนุมแล้วก็ มีการปาระเบิด เสียงปืนดังขึ้นครับโอ้โห เรียกว่ามติชนนี้ทันท่วงทีเลยอ่ะดูครับ ป่วนม็อบป่วนม็อบ ป่วนม็อบครับป่วนม็อบนายสุลักษณ์ ศิวรักษ์ หรือส.ศิวรักษ์นักคิดนักเขียนอาวุโส ร่วมชุมนุมกลุ่มราษฎรพร้อมปราศรัยไล่นายกลาออก โดยมีนายพริชชิวรักษ์เพนกวินแกนนำเสื้อสีเหลืองอ๋อเพนกวินยืนตรงนี้ไหมครับ และหมวกเป็ดมาร่วมที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB แต่หลังจากยุติ มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งปาวัตถุระเบิดใส่กาดผู้ชุมนุมตรงข้าม SCB มีเสียงปืน4นัดทำให้ผู้บาดเจ็บนะครับ เขาก็โค้ดภาพจาก The Standard นะครับภาพจาก The Standard นี่ฮะ มีชัดเจนเลยครับนี่ฮะ ตอนนี้บนใน Twitter ก็กำลังเป็นกระแสนะครับเป็นกระแส ผมเองก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะฮะเพราะเดี๋ยวจะต้องเดินทางเข้าเมือง ด้านบนครับในหลวงเสด็จสวนลุมครับเสด็จสวนลุมนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่6ครับ นี่ฮะก็เซ็น พระอักษร บทสวดบันทึกของประชาชนด้วยแล้วเมื่อวานท่าน ก็ทรง ตรัสกับหมอวรงค์เรื่อง ขอบใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับซึ่งผมทำคลิปอยู่แฟนรายการไปติดตามชมได้ครับ อันนี้ปลดล็อกกัญชาปลดล็อกกัญชานะครับเราแค่รัฐมนตรีเซ็น ในหลวงพระราชินีบำเพ็ญกุศล ทรงสักการะราชานุสรณ์ วันคล้ายวันสวรรคตร.6 พระสงฆ์นิกรปิติเฝ้ารับเสด็จครับ อันนี้เจ็บ กาดสีรวบทันทีแฉโยนคลิปไปบอม มวลชนโหตำรวจยืนเฉยตำรวจยืนเฉยครับ เป็ดเหลืองพรึบ SCB คอนเทนเนอร์สกัดเกอร์บึ้มอีกรอบ เบิ่มอีกรอบ 27 พฤศจิกายนนี้ครับ เฟ้นหากสทช.ช้าทำประเทศเสียโอกาส อันนี้ก็ป้องเข้มนะครับเมื่อวานเป็น แซวกันเยอะใน Twitter นะครับเป็น Land of Container ไปแล้วครับประเทศไทย ป้องเข้มเจ้าที่ตำรวจนำตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามไปวางตามจุดต่างๆรอบทำเนียบรัฐบาลแยกวังแดงป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้านะครับโอ้โหแล้วเมื่อวาน ผมว่าทหารไปทหารตำรวจนะครับแต่งชุดพลเรือน ไปอยู่แถวนั้นเป็นหลายพันคนเลยนะฮะไปดูหน้าในหน่อยครับ หน้าในป้องกันเหตุร้ายครับป้องกันเหตุร้าย ป้องกันเหตุร้ายนะครับอันนี้ เวทีมติชนระดมสมองอยากเห็นเจ็ดเสือเทพกสทช.เจ๋งเก่งเร่งช่วยกู้เศรษฐกิจครับ สมานฉันท์สมานฉันท์ โอ้อันนี้เป็นการ์ตูนนะฮะการ์ตูนอรุณวชิรสวัสดิ์ครับทอมแอนเจอรี่นะฮะตำรวจไล่จับ ม็อบเด็กครับตำรวจไล่จับม็อบเด็กนะฮะแล้วก็ อันนี้ในสภาวะตั้งรับ ในสมรภูมิการเมืองไทยทั้งสองฝ่ายนะครับ ดูตอนท้ายกันแล้วกันนะครับแฟนรายการ ความคิดที่ ว่าในที่สุดม็อบ เยาวชนจะฝ่อแผ่วลง หมดบทบาทในที่สุดความคิด3ข้อรัฐบาลตอบรับ ล้วนเป็นสิ่งเพ้อฝันไม่ว่าจะเป็นการเสนอกรรมการสมานฉันท์ล้วนไม่มีความหมาย ไม่ว่าการเดินหน้าเรื่องรัฐธรรมนูญล้วนต้องใช้เวลา การเผชิญทางการเมืองจึงยังอยู่ในขั้นยันยาวอีกต่อไปครับ สภาวะตั้งรับนะครับ อันนี้ปลัด รองปลัดกระทรวงที่ไปโต้กับกลุ่มนักเรียนเลวครับโอ้โหนี่ก็เป็นแฮชแท็กติดนะฮะ ชื่อวีระแข็งกสิการครับ เป็นคนนครสวรรค์ฮะอ๋ออายุ62อายุ62เรียนวิไลครูนครสวรรค์นะครับ ไปเป็นรองปลัดเป็นผอ.เขตอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสายสพท.นี่เป็นสายศึกษาธิการครับแฟนรายการครับ ไต่มาจากครูเลยครับ อันนี้ท่านเรียนในเมืองไทยตลอดเลย โอเคครับเป็น ติดแฮชแท็ก ทรงผมบังเพื่อน พอวิพากษ์วิจารณ์คำพูดกว้างขวาง โลกใบเก่ากับโลกใบใหม่กำลังต่อสู้กันครับ หนังสือเล่มใหม่ของหนุ่มเมืองจันทร์ครับ ใครเป็นแฟนคุณหนุ่มเมืองจันทร์เชิญเลยนะครับแค่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่พ่ายแพ้ อันนี้หน้า5ครับ เหตุฆ่าต่อเนื่อง พลตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากรอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษนะครับลงที่หาข้อมูลกลุ่มอนุรักษ์ ชุมชนดงมะไฟคัดค้าน อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดหนองบัวลำพูคัดค้านสัมปทานเหมือง ปูนพื้นที่ถูกลอบยิงสังหารอย่างต่อเนื่องครับโอ้โหสสรอันนี้เรื่องสสรนะครับ สมศักดิ์ขอแก้มือลั่นปราบยา 6,000 ล้านเอ้า จากอะไรนะจากยาเคกลายเป็นสารเคมี โอเคฮะ คุณสมศักดิ์ก็ออกมาขอโทษเลย เวทีมติชนระดมมุมมอง จริงๆเนี่ยอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับถ้ามันไม่ใช่ อาจารย์ผมโพสต์บอกว่าถ้ามันไม่ใช่ ยาเคหรือยาเสพติดจริงต้องมีคน ไปขอรับคืนสารเคมีและคนนั้นคือใคร คนนั้นคือใครครับ คนนั้นคือใครนะครับ อันนี้พูดถึงหน้า7นะครับในหลวงนะครับยึด15ล้านรูปี เป็นอะไรอ่ะ เป็นเงินนะครับที่ส่งกรีนบัส อาจเป็นเงินผิดกฎหมาย15ล้านรูปีอินเดียในหลวงกสทช.นะครับอันนี้กสทช.อันนี้ปาบึ้มหน้า8นะครับที่อยากรู้กันนะ นี่ฮะ Land of Container ครับประเทศไทยโอ้โห กำแพงคอนเทนเนอร์เจ้าที่ตำรวจนำตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามไปวางจุดจากหน้าทำเนียบรัฐบาลแยกนางเลิ้งแยกยมราชแยกวังแดง เพื่อป้องกันผู้ชุมนุมราษฎรบุกเข้าพื้นที่แม้ผู้ชุมนุม จะย้ายไปที่ธนาคารพาณิชย์สำนักงานใหญ่บนรัชดาแล้วก็ตามครับ นั่นสิครับ อันนี้ก็คือเขาประกาศไปก่อนล่วงหน้าแล้ว ประมาณ 4 ทุ่มคืนวันที่ 24 นะครับแต่ก็มีการตั้งอยู่นะครับ จนเมื่อวานนี้ ท่านโฆษกตำรวจแห่งชาติ ก็ออกมาขอโทษประชาชนนะครับที่ปิดเส้นทาง รวมถึง มี คลิปแซวพลเอกประยุทธ์ถามนักข่าวบอกรถติดไหมเมื่อเช้าอะไรทำนองนั้นนะครับ ไปฟังกันได้ในช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับปาบึ้มนะครับบิ๊กตู่ยันไม่คิดใช้กฎอัยการศึกนะครับย้ำกฎหมายมี อยู่ไม่หวั่นชุมนุม5วัน เหน็บสื่อเช็คเวลา ทำงานนายกวิษณุ ขอพูดยกเลิกกฎอัยการศึก นี่เป็นการ์ตูนอะไรผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้กินถ้าไม่มีใครจะทำได้กินรัฐประหาร นะครับไปดูด้านบนต่อครับ โยนเจ้าหน้าที่เคาะใช้มาตรา 112 ห่วงมือที่2สร้างความรุนแรงครับ ร้องกันนัวปมศิระปาใสนะครับ อีกกลุ่มร้องสอบสสร่วมม็อบร้องสอบสสร่วมม็อบนะครับ ก้าวไกลไม่หวั่น โดนสอบร่วมชุมนุมครับองค์กรสิทธิวิจารณ์ ใช้มาตรา 112 สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มสิทธิมนุษยชนนานาชาติหลายกลุ่มออกมาแถลงการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยที่ใช้มาตรา 112 กับแกนนำ หนึ่งในนั้นคืออามันคูนี่ภรรยาของจอร์จคูนี่ทนายความและสิทธิมนุษยชนจากมูลนิธิ คูนี่นะครับแถลงการว่าไม่สมควรที่จะมีใคร ต้องถูกจับขังเพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่หรือระบบของรัฐบาล และว่ารัฐบาลไทยไม่ควรตอบโต้ผู้ประท้วงโดยความสงบโดยการใช้ดำเนินคดีปิดปากกวาดล้าง ผู้ชุมนุมประท้วงครับนอกจากนี้ สหพันธ์สากลเพื่อสิทธิมนุษยชนก็แถลงการ การเมืองในไทยเช่นการระบุว่ากฎหมายต้องไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนิน กับแกนนำและผู้ชุมนุมสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับเรียกเพนกวินอานนท์ รับทราบข้อกล่าวหามาตรา 112 นะครับ เผย 12 แกนนำเจอมาตรา 112 ครับ คุมตัวโตโต้ดำเนินคดีที่อุบลนะครับ อันนี้เป็นกาดอาสานะครับอดีตผู้สมัครของพรรคความหวังใหม่เมื่อวานโดนวันก่อนโดนจับนะครับ เมื่อวานครูใหญ่ตะพลบัวพัฒน์นะครับก็ ครูใหญ่ขอนแก่นพอกันทีถูกจับเมื่อวานนะครับถูกจับ ครูใหญ่ส่งสภ.อุดรธานีนะครับ ทางคุณนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความสิทธิมนุษยชนกล่าวว่าเรื่องนี้ ผู้ต้องหาไม่เคยได้หมายเรียกมาก่อนแต่เป็นการออกหมายจับเลยเพิ่งบอกเมื่อวานมีข้อสังเกตว่าการจับกลุ่มเริ่มก่อนชุมนุม หลังจากที่นายอรรถพลจะถูกส่งตัวไปที่สภ.อุดรธานีทีมทนายความจะยื่นประกันตัวในชั้นตำรวจคดีนี้ ตำรวจมีดุลพินิจให้ประกันตัวจากนั้นตำรวจพา ไปสภ.อุดรธานีมีมวลชนให้กำลังใจแล้วก็เดิน ทางไปหลังจังหวัดจับม็อบคู่ขนานน่าสนใจอันนี้ มีที่กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีนะครับ มีที่ลำปางนะครับมีที่ลำปาง ลงตัวลานหลักเมืองลำปางนะครับ มีที่เชียงรายนะครับเชียงรายมี2จุดครับถนนหน้าลายกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วก็ที่ชัยนาทบริเวณสวนนกชัยนาทครับ ชนคอนเทนเนอร์ปิดถนนวุ่นนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ขอโทษประชาชนปิดจราจรพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจแห่งชาติแถลงขอโทษประชาชน กรณีมีจราจรไม่สะดวกไม่มีความสะดวกก่อนหน้านี้ กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศสถานที่ สำนักงานทรัพย์สินเป็นจุด สำคัญเฝ้าระวังนะครับทำให้ส่งผลกระทบ การชุมนุมตามเส้นทางต่างๆนี่ครับ กองทัพภาคหนึ่งซ้อมแผน <laughs> เมื่อวาน ตำรวจเชื่อเจรจาผู้ชุมนุมได้ เพนกวินไม้รุ้งร่วมชุมนุมนะครับเมื่อวานนี้สสก้าวไกลสังเกตการครับ มีใครบ้างล่ะสิมันโรมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเบญจาแสงจันทร์อมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับ ต่อครับอันนี้ฮะ จับครูใหญ่อรรถพลบัวใหญ่กลุ่มแกนนำราษฎร ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบจับกุมตามหมาย จับของ ศาลอุดรธานีนำไปบันทึกการจับกุมก่อนส่งตัวไปสภ.อุดรธานีครับ ปาบึ้ม ต่อนะครับ ไมไม่กังวลมาตรา 112 ครับพัสรวดีธนกิจวิบูลย์ผลน้องไมนะครับ นี่ฮะเมื่อวานนี้ส.ศิวรักษ์ปราศัยร่วมไล่บิ๊กตู่นะครับ ไปรายการไปชมในคลิปได้นะครับผมได้ไป อ้างอิงคลิปมาแล้วก็มา ทำในช่องนะครับส.ศิวรักษ์ร่วมปราศัยแสดงความเห็นเกี่ยวกับรัฐบาลเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้มาตรา 112 ต่อผู้ชุมนุมไว้ไม่ถูกต้องถือว่าประยุทธ์ ไม่ควรเป็นนายกอีกต่อไปนะครับเอมมี่ ไม่หวั่นมาตรา 112 ครับ อานนท์เผยสิ้นปีจะมีบึ้มบึ้มอีก โค้ดคำพูดครับ โค้ดคำพูดนะครับถ้าคิดจะใช้รัฐประหารอีกขอวิงวอนเมียทหารเอายาถ่ายให้กิน ลูกให้เราขอพอถ้ามีรัฐประหารเราทุกคนรักประชาธิปไตยฟันตาต่อตาฟันต่อฟันรัฐประหารครั้งนี้จะเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้ายในประเทศไทยไม่เชื่อลองดู สุดท้ายถ้ามีอะไรพลาดคือการเลือกชุดเพราะร้อนมาก <laughs> แต่มันเท่ผมยอมอ๋อ นี่น่าจะพูดติดตลกนะครับ เขาบอกคุณไทยอานนท์บอกไงบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นสิ่งที่ เป็นช่วงที่สิ่งหูพังต่างๆสามารถออกพูดได้วันนี้ พิสูจน์แล้วว่ามันจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเริ่มอย่างเป็นทางการวันนี้เสียงของทุกคนได้รับการตอบรับตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เราสามารถรวมใจ คนจำนวนมากให้ตั้งคำถามในสิ่ง รวมถึงรัฐธรรมนูญกลายเป็นของเล่นของคนชั้นนำไทยเจ้าที่มีการจัดตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามแต่ พวกตนไม่เป็นนั้นเมื่อเช้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลง ว่ารถติดเพราะพวกเราถาม แล้วถามว่าแล้วทำไมท่านไม่เก็บวันนี้พวกเราไม่ได้มาชุมนุมเฉยๆแต่มีทางออก ของกฎหมายชินวัตรไผ่ ร่วมปราศัยลุงปนัสยานัด27พฤศจิกาชุมนุม 4 โมงเย็นครับแต่ยังไม่ได้ประกาศว่าที่ไหนนะครับ ต่อมาเวลา 21:17 น.นายพลิตยุติการชุมนุมโดยประชาชนร่วมกันตะโกนสัญญาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ นะครับแล้วก็แยกย้ายกับโยนบอมยิงป่วนม็อบเจ็บ4ครับ โวยตำรวจเฉยคลิปชัด มือปาบึ้มนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้หน้า9นะครับ หน้า10ธนาธร ช่วยหาเสียงนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานก้าวหน้า หาเสียงช่วยชัชวาลนันทสารผู้รับสมัครรับตั้งนายกอบจ.นครปฐมครับธนาธรโวยฮะธนาธรลุยหาเสียง คลองเจดีโวยถูกคุกคามป่วนไม่ให้พบประชาชน หึ่มเอาผิด4จังหวัดมีหลักฐานชัดนะครับ ในสัปดาห์หน้านายทองกับว่าจะเริ่มเรื่องคดีต้องปกป้องสิทธิในการเลือกตั้งนะครับ ทีมบิ๊กแจ๊สแจ้งความมือมืดทำลายป้ายปากน้ำลุยเคาะ ประตูบ้าน ชิงนายกนะครับตราดผู้สมัครหาเสียงคึกคัก กกต.ยังไม่รับรายงานพังป้าย แฉพิจิตรซื้อเสียงมโหฬาร อุตรดิตถ์นะครับมอบซองนางรำไม่คิดสมัครหน่อย อันนี้นางยลดาหวังสุภกิจโกศลหรือหน่อยผู้สมัครนายกอบจ.โคราชนะครับนครราชสีมา หน่อยขอพรถวายกล้วยขอนแก่นก็เดือดโลดแจ้งความอันนี้เรื่องของกัญชานะวราวุธลุดดูโครงกระดูกวานโบราณ2 ถึง 6,000 ปีครับโหที่ไหนฮะเนี่ย บ้านแพ้วสมุทรสงครามครับโอ้โห ถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะจูราสสิกพาร์คประเทศไทย อันนี้ที่ไหนครับ มาจากไหนแท่งเหล็กปริศนาสูงขึ้นกลางทะเลทรายรัฐยูทาห์นะครับ โดยเจ้าที่พบขณะใช้เฮลิคอปเตอร์บิน นับจำนวนแกะจนทำให้เกิดคดีสมคบคิดมากมาย มาจากต่างดาวหรือเป็นศิลปะประยุกต์ ใหม่นะครับ นี่รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศคนถัดไปของสหรัฐครับโทนี่บริงเคน อันนี้เป็นโฆษณาของปตท.สผ.ครับบริษัทปตท.สำรวจปิโตรเลียม จำกัดมหาชนครับ คนสินค้าชุมชน ต้นทุนเศรษฐกิจฐานรากครับ นี่พูดถึงหมู่บ้าน CIV นะครับ จากกรมอุตสาหกรรมชวนกันไปเที่ยวครับ เที่ยวชุมชนสนุกครับแฟนรายการเมื่อพ่อแม่ต้องการเป็นหัวหน้าสารสนเทศของบ้าน อันนี้อะไรอ่ะ AS5G Smart Mirror ตอบโจทย์นักช็อปยุค New Normal Honda ส่ง City 2 รุ่นนะครับ 5 ประตูกับ EHEV บุก อันนี้หน้า 15 อันนี้อาจารย์วีรศักดิ์เครือเทพ นักวิชาการรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาดูซิท่านว่าไง สิ่งสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ประชาชนควรเข้าไปมีส่วนร่วมถ้าเป็นไปได้ ก่อนจะมีบทสรุปสสรควรมีหน้าที่มาหรือองค์ประกอบอย่างไร และสามารถ ทำเวทีเสวนาคุยได้ทุกจังหวัดครับ สัมพันธภาพจีนสหรัฐครับโจไบเดน อันนี้เฮนรี่เบอร์รี่พูดถึงคำสาปของออสการ์ ส่ง How to ทิ้งชิงออสการ์ อันนี้เลือกตั้งอบจ.ครับธนาธรลุยปักธง3อบจ.นะครับ เมืองสามหมอกร้อนแรง แกนนำสตรีเมืองสามหมอกนี่ก็แม่ฮ่องสอนนะฮะ อัคระนี่ฮะ สมศักดิ์กิติธรกุล ตั้งเป้าสมัยที่7โอ้โห นะฮะทปอแบ่งแอดมิชชั่น9กลุ่มนะครับ สมเด็จธีรยานเธอต้องไปสมเด็จพระญาณวชิโรดมเธอต้องไปอาศัยอยู่กรุงเทพ นายแพทย์วิชัยเทียนถาวรครับอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข และก็หน้าสุดท้ายครับ หนูถูกทำอนาจาร ขยับปัญหาสุขใต้พรมโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยครับปริศนาวัดกัลยาณมิตร2แผ่นดินวันอาทิตย์ที่9ครับเผื่อใครอยากไปเที่ยวกับมติชนนะครับ900 บาทครับในกรุงเทพนี่เอง ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ สวัสดีครับ